นับว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับที่คนไทยทั้งประเทศให้ความสนใจและกำลังตั้งคำถามไปถึงนายกรัฐมนตรีว่าจะรับผิดชอบจากกรณีที่บริษัท King Gate ซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติออสเตรเลียแล้วก็เป็นบริษัทแม่ของ เหมืองทองอัครานะครับ ได้ทำการฟ้องรัฐบาลไทยเรียกค่าเสียหายสูงถึงกว่า สามหมื่น ล้านบาทและปัจจุบันนี้อยู่ระหว่างการต่อสู้คดี ในชั้นของอนุญาโตตุลาการ โดยที่ในแต่ละปีนั้น งบประมาณแผ่นดินของไทยจะต้องถูกนำไปใช้จ้างทนายนะครับเพื่อนำมาต่อสู้กับคดีดังกล่าว นี่คือสภาพ การรับรู้ทั่วไปที่คนไทยทั้งประเทศรับทราบแล้วก็ทวงถามว่าเอ๊ะพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะรับผิดชอบเรื่องนี้อย่างไร จะใช้เงินภาษีของประชาชนในแต่ละปีงบประมาณแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ หรือพลเอกประยุทธ์ต้องใช้เงินส่วนตัวเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น วันนี้นะครับผมก็จะได้มาลำดับที่มาที่ไปของคดีดังกล่าวเนี่ย ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบ และก่อนอื่นก็ต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนว่า ครั้งหนึ่งผมก็เคยมีส่วนในการลงพื้นที่ไปทำข่าวเรื่องนี้ทำให้รับทราบถึงข้อมูลข้อเท็จจริงจากพื้นที่จริงด้วย ทวนความนะครับว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเข้ามาภายหลังการยึดอำนาจรัฐบาลยิ่งลักษณ์ กรณีของเหมืองทองอัคราเนี่ย เป็นปัญหาที่คาราคาซังมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ นะครับ ปัญหาที่ว่านั้นคืออะไรนั่นก็คือ เอ็น จี โอ ประชาชนในพื้นที่ ได้รับผลกระทบ มีการตั้งข้อสังเกตว่าการมาทำเหมืองดังกล่าวเนี่ยนะครับ ปล่อยสารพิษสารเคมีทำให้ชาวบ้านเนี่ยนะครับได้รับผลกระทบต่อสุขภาพ บางรายได้รับผลกระทบถึงขั้นชีวิตเลยนะครับคุณผู้ชมครับนอกจากนั้นยังพบว่า มีการบุกรุกพื้นที่ของหลวงเนี่ยบางส่วนนอกเหนือจากการทำสัญญา และอันที่สามมีการตรวจสอบพบทั้งจากปปช ในบ้านเราและปปชจากออสเตรเลีย ว่าการได้รับสัมปทานของเหมืองอัครานั้นเนี่ยนะครับมีการติดสินบนหรือว่าจ่ายเงินใต้โต๊ะ ในช่วงที่พลเอกประยุทธ์เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีในปีห้าเจ็ดต่อเนื่องจนถึงปีห้าแปดที่เกิดเรื่อง ชาวบ้านกดดันนายกรัฐมนตรีว่าต้องยกเลิกต้องยกเลิกต้องยกเลิก แต่ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าการยกเลิกนั้นไม่ง่ายเพราะจะเป็นการทำผิดสัญญาและอาจจะถูกฟ้องร้อง เรียกค่าเสียหายในภายหลัง แต่ตอนนั้นพลเอกประยุทธ์ถือว่าเป็นมือใหม่ และ มีอำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ อยู่ในมือ พลเอกประยุทธ์พูดตอนนั้นอยู่เสมอนะครับว่าถ้าเขาตัดสินใจอะไรไปเนี่ย ก็จะต้อง รับผิดชอบร่วมกับพลเอกประยุทธ์ด้วย ผมพูดมาแบบนี้คุณผู้ชมรู้สึกแปลกใจว่าเอาไหนพลเอกมีข่าวมาว่าพลเอกประยุทธ์บอกว่าจะรับผิดชอบเองมันเป็นอย่างนี้ ทุกครั้งที่พลเอกประยุทธ์แถลงข่าวนักข่าวก็จะเอาคำถามจากชาวบ้าน มาถามพลเอกประยุทธ์ว่าจะดำเนินการอย่างไรจะช่วยชาวบ้านอย่างไรพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่า ถ้าเขาตัดสินใจอะไรไปก็ต้องร่วมรับผิดชอบ กับเขาด้วย นั่นเป็นสิ่งที่พลเอกประยุทธ์สื่อสารกับชาวบ้าน แต่คำพูดที่ว่าผมรับผิดชอบเองเนี่ยเป็นรายงานข่าวที่ออกมาจากการประชุมคณะรัฐมนตรี เข้าใจว่าสถานการณ์น่าจะเป็นแบบนี้ เมื่อพลเอกประยุทธ์ไปปรึกษาหารือเรื่องที่จะขอยกเลิก สัญญากับ เหมืองแร่อัครานั้นเนี่ยนะครับ นักการเมืองอาชีพที่อยู่รายล้อมตัวนายกรัฐมนตรี ที่นายกรัฐมนตรีตั้งขึ้นมาทั้งหลายเนี่ย อาจจะรู้สึกเป็นกังวลและไม่กล้าที่จะตัดสินใจร่วมกับนายกรัฐมนตรี จึงเป็นที่มาที่นายกจะต้องพูดในที่ประชุมครม.ว่าจะเอาตามนี้และผมจะรับผิดชอบเอง ความเป็นไปได้น่าจะเป็นลักษณะนี้ทีนี้ พอตัดสินใจแล้วว่าจะยุติตรงนี้ทำยังไง ล่าสุดความลับถูกเปิดเผยโดยวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย คุณวิษณุบอกว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ไปสั่งยกเลิกทันที แต่ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ให้ชะลอการทำเหมือง เพื่อรอกฎหมายเหมืองแร่ฉบับใหม่ แต่เมื่อกฎหมายแร่ฉบับใหม่มีผลบังคับใช้ ปรากฏว่าบริษัทอัคราเนี่ยไม่ได้มายื่นขอทำเหมืองต่อแล้วนะครับ พอเราไปบอกให้เขาหยุดชั่วคราวแล้วบอกว่าเดี๋ยวรอกฎหมายฉบับใหม่ก่อนเขาถึงค่อยมายื่นดำเนินการอีกครั้งแต่พอกฎหมายฉบับใหม่ผ่าน บริษัทอัคราไม่กลับมาแล้วครับ แต่กลับมาพร้อมกับการไปฟ้องที่อนุญาโตตุลาการ เรียกค่าเสียหายรัฐบาลเป็นเงิน สามหมื่น ล้านบาท คุณวิษณุพยายามจะชี้แจงว่าไม่ได้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ แต่ฟังยังไงมันก็คือการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ นะฮะ หลังจากนั้นเป็นต้นมามีการเปิดเผยจากคุณวิโรจน์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วสสพรรคก้าวไกล ว่าจริงๆแล้วในแต่ละปีงบประมาณเราต้องกันเงิน ทุกปีปีละหลายสิบเป็นร้อยล้านบาท ในการต่อสู้คดีในการจ้างทนายต่อสู้คดี เบ็ดเสร็จคุณวิโรจน์บอกว่าไม่ใช่แค่ร้อยล้านนะเป็นเงินทั้งหมดสามร้อยกว่าล้านตลอดสามปีงบประมาณที่เริ่มถูกดำเนินการฟ้องและต้องจ่ายไปก็คือตั้งแต่ปีหกสอง หกสามและปีงบประมาณหกสี่ หนึ่งร้อยกว่าล้านที่พรรคฝ่ายค้านบอกว่าจะทำการตัดงบในส่วนตรงนี้ ออกด้วยคล้ายๆกับกรณีของเรือดำน้ำ คล้ายๆกับกรณีของเรือดำน้ำ คุณวิษณุยังบอกต่อนะครับว่า ที่ทุกคนออกมาพูดว่าค่าโง่ค่าโง่เหมืองทองเนี่ยนะครับเป็นค่าทนายนะยังไม่ใช่คำตัดสินศาลยังไม่ได้มีการตัดสินออกมาว่าไทยแพ้หรือว่าไทยชนะ ไทยแพ้หรือว่าไทยชนะเป็นค่าในการต่อสู้คดี ทีนี้พอเราฟังเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวล ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราจะพูดถึงเรื่องนี้แบบแฟร์ๆแบบตรงกลางยังไง แน่นอนครับพลเอกประยุทธ์ต้อง มีส่วนสำคัญในการรับผิดชอบ ต่อเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะเป็นผู้นำในตอนนั้น แล้วก็เป็นการตัดสินใจภายใต้มาตรา สี่สิบสี่ ที่คิดค้นขึ้นมา เพื่อพลเอกประยุทธ์ มีอำนาจ อยู่ในมือ ถือเอาไว้ให้เป็น มันไม่ใช่ของเล่นกระเด็นกระดอนมาหลายราย นี่เป็นบทเพลงเพื่อชีวิตเพลงหนึ่งนะฮะ พลเอกประยุทธ์มีอำนาจสูงมากเหมือนไม้กายสิทธิ์มาตรา สี่สิบสี่ มันจะมีผลตามมา ไม่ช้าก็เร็ว การที่เอามาตรา สี่สิบสี่ ฟาดในครั้งนั้นเนี่ย เอาละด้านหนึ่งเหตุผลก็เพื่อที่จะ ทำตามเสียงเรียกร้องของชาวบ้านในพื้นที่ ที่อยู่ไม่ไหวละ ไม่มีใครอยากมีบ้านอยู่กับการทำเหมืองแร่ แม้จะมีชาวบ้านบางส่วนเห็นด้วยเพราะมีการจ้างงานเกิดขึ้นแต่ชีวิตและสุขภาพไม่มีใครอยากแลก พลเอกประยุทธ์เอามาตรา สี่สิบสี่ ฟาดในวันนั้น ผลกระทบตามมาทันที ก็คือโดนฟ้อง สามหมื่น ล้านบาท แต่ผลกระทบและความรับผิดชอบที่ว่านั้นของพลเอกประยุทธ์เนี่ย จะต้องรับผิดชอบด้วยตนเอง หรือรับผิดชอบ ในฐานะ รัฐไทย ที่ไปฟ้องร้องดำเนินคดีเป็นสิ่งที่สังคมกำลัง ตั้งคำถามอย่างหนักหน่วงนะครับว่าถ้าแพ้คดี พลเอกประยุทธ์ต้องจ่ายนะ โอ้ หรือถ้าแพ้คดีรัฐบาลไทยต้องจ่าย แต่ปัจจุบันนี้ก็เสีย ค่าทนาย ปีละหลายสิบล้านปีละเป็นร้อยล้านบาทอยู่แล้วแล้วใครต้องเป็นคนจ่าย คุณผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่เราตั้งคำถามตั้งคำถามตั้งคำถาม แต่มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่เรายังไม่ได้ตั้งคำถามร่วมกันว่า ถ้าเราลุ้นให้ประเทศไทยชนะ คดีนี้ ไม่ได้ลุ้นให้พลเอกประยุทธ์ชนะนะครับมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวถ้ามองในแง่ของความเสียหายที่เกิดขึ้น ถ้าเรามาลุ้นให้รัฐบาลไทยหรือประเทศไทย ใช้คำว่าประเทศไทย ชนะเราเป็นคนไทยแล้วก็ต้องช่วยกันปกปักรักษาผลประโยชน์ของชาติไม่ได้ปกปักรักษาผลประโยชน์ของพลเอกประยุทธ์ ถ้าประเทศไทยชนะ นักข่าวเริ่มตั้งคำถามว่าเราจะสามารถเรียกค่าเสียหายจากบริษัทคิงเกสหรือบริษัทเหมืองแร่อัคราได้หรือไม่ ฐานที่ บริษัทดังกล่าว เข้ามาแบบทุจริตข้อที่หนึ่ง ฐานที่บริษัทดังกล่าว บุกรุกพื้นที่ นอกเหนือสัญญาสัมปทาน และที่สำคัญที่สุดฐานที่บริษัทดังกล่าว กระทำการขุดเหมืองโดยไม่ได้มีมาตรฐาน จนส่งผลทำให้ประชาชนและชาวบ้านในพื้นที่โดยรอบ ได้รับผลกระทบทางด้านสุขภาพ จะต้องมีการจ่ายเงินชดเชยเยียวยาให้กับชาวบ้าน กลุ่มดังกล่าว ใช่หรือไม่ถ้าเราชนะเราสามารถเรียกเงินจากคิงเกตได้หรือไม่ เพราะตอนนี้เรากำลังพูดถึงแต่ว่า เราต้องเสียค่าทนายแล้วถ้าเราแพ้ใครจะจ่ายเราต้องเสียค่าทนาย ทุกอย่างเหมือนไปโฟกัสที่พลเอกประยุทธ์ เพียงคนเดียว แน่นอนผมย้ำว่าพลเอกประยุทธ์ต้องรับผิดชอบต่อเรื่องที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่มากกว่านั้นเนี่ยก็คือเราต้องลุ้นให้ประเทศไทยชนะไม่ใช่พลเอกประยุทธ์ชนะ ลุ้นให้เราชนะ เพื่อเรียกค่าเสียหาย เอามาช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่กันต่อไป ส่วนคดีนี้ก็จะเป็นบทเรียนของนายกของผู้นำ ในอนาคตนะครับว่า ไม่ว่าท่านจะตัดสินใจอะไรใดๆออกไปเนี่ยนะครับ มันจะมีผลกระทบต่อประเทศชาติ และก็ประชาชน เช่นเช่นเดียวกับครั้งนี้ที่พลเอกประยุทธ์ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ไปดำเนินการกับบริษัทเหมืองแร่จนทำให้ถูกฟ้องคดี และต้องมีความเสี่ยงต่อประเทศชาติมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ